สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็กลับมาอยู่Copter เช่นเคยนะครับผม แล้ววันนี้เนี่ยเราก็มาดูรถอะไรที่มันแปลกตาไปจากรถบนท้องถนนบ้างนะครับ ซึ่งก็คือเจ้า Jaguar XJ 4.0 Sovereign นะครับ รถคันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอยู่ในคลาสของรถ Full Size Luxury Sedan นะครับ หรือว่าถ้าเราจะเทียบกันแล้วเนี่ยก็คือ Benz S Class ของ mercedesbenz นะครับ หรือว่า BMW Series 7 นะครับ หรือว่า Audi A8 นะครับ แต่ว่าที่แตกต่างเนี่ยก็คือรถคันนี้เนี่ยไม่ใช่รถเยอรมันนะครับ จะเป็นรถอังกฤษ ซึ่งความหรูหราภายในเนี่ยเดี๋ยวให้เพื่อนๆตัดสินใจเอาเองนะครับว่ามันเทียบกับรถเยอรมันในสมัยนั้นได้หรือเปล่านะครับ รถคันนี้เนี่ยเปิดตัวมานะครับเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ย ราคาเนี่ยอยู่ที่5,400,000 กว่าบาทนะครับ ผมจำตัวเลขข้างหลังไม่ได้ต้องขอโทษด้วย แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ย 20 กว่าปีผ่านมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้นะครับ ในราคา price range เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300,000 ถึง 500,000 บาท หรือ 600,000 นะครับ แล้วแต่รุ่นแล้วก็แล้วแต่สภาพของรถนะครับ รถคันนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นรถอังกฤษเนี่ย หลายๆอย่างเนี่ยแตกต่างจากรถเยอรมันมากนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันแปลกตาแล้วก็มันน่าสนใจมาก วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเพื่อนๆดูว่า อะไรกันนะครับที่ทำให้รถคันนี้เนี่ยมันแปลกไปจากรถเยอรมันทั่วไปนะครับ เราไปชมกันเลยดีกว่าครับผม ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูภายในของเจ้า Jaguar คันนี้นะครับ ผมขอพูดถึงข้อมูลเบื้องต้นนะครับของเจ้า Jaguar คันนี้ก่อนนะครับ เจ้า Jaguar คันนี้เนี่ย รหัสตัวถังของเขาคือ X300 นะครับ หรือว่าถ้านับ generation เนี่ยคือ generation ที่ 5 แล้วนะครับของ Jaguar XJ นะครับที่ Jaguar ได้ผลิตออกมา รถคันนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนได้ยินไปตอนต้นคลิปนะครับว่าผมเรียกมันว่า 4.0 Sovereign ใช่ไหมครับ ซึ่ง Sovereign เนี่ยจะต่างกับตัว XJ6 ธรรมดาตรงที่ว่าตัวขอบกระจกของรถคันนี้เนี่ยจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งจะให้ความรู้สึกหรูหราอลังการนะครับเมื่อเทียบกับตัว XJ6 ธรรมดา แล้วก็เครื่องยนต์ของรถคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 4.0 ลิตรนะครับ inline 6 หรือว่าเป็นเครื่อง 6 สูบเรียงนั่นเอง ก็ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวรถคันนี้นะครับ ผมขอพูดถึงสไตล์โดยรวมของรถคันนี้กันก่อนนะครับ สไตล์โดยรวมของรถคันนี้เนี่ย ส่วนตัวผมชอบมันมากๆนะครับ ผมชอบความ curve แล้วก็ความ มีเอกลักษณ์ในการดีไซน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอหัวเสือตรงนี้ หรือว่าจะเป็นไฟหน้าที่กลมๆนะครับ แล้วก็ทรวดทรงของเขาเนี่ย มันดูให้ความรู้สึกที่เป็นรถที่แบบราคาแพงแล้วก็หรูหรามากๆนะครับ เมื่อเทียบกับ Benz W140 นะครับที่ออกมาไล่ๆเลี่ยกันเนี่ย ผมว่ามันดูโป่งๆลูกโป่งยังไงไม่รู้นะครับ แต่รถคันนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกที่สปอร์ตแล้วก็หรูหราภายในเวลาเดียวกันนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กับภายในของเจ้า XJ กันแล้วนะครับ ซึ่งภายในของเขาเนี่ย ผมว่ามันดูหรูหรามากๆนะครับ คือไม่ว่าจะเป็นลายไม้ที่เขาให้มา แล้วก็สีหนังแล้วก็อะไรอย่างนี้ครับ ส่วนตัวเนี่ยมันดูหรูหรามากๆนะครับ คือ ตามรถเก่าเนี่ยที่เป็นรถ Luxury Sedan เนี่ย ผมว่าอยู่ในคลาสเดียวกันกับรถพวก Bentley เลยนะครับ แบบลายไม้ที่เขาให้มาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็สิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยเมื่อคุณเข้ามาในรถเลยเนี่ย สิ่งที่ผมว่ามันแปลกตาจากรถทั่วไปเลยก็คือหัวเกียร์ของเขานะครับ หัวเกียร์ของเขาเนี่ยการ operate ของเขาเนี่ยมันแปลกมากๆนะครับ รถคันนี้เนี่ยมี 4 เกียร์นะครับ ก็คือคุณสามารถปรับไปเกียร์ 2 เกียร์ 3 แล้วก็ D ได้ตามลำดับนะครับ ก็คือคุณสามารถตบเกียร์ 2 เกียร์ 3 อะไรอย่างนี้ได้นะครับ shape ของเกียร์เนี่ยมันแปลกตรงที่ว่าเวลาคุณจะเลื่อนเนี่ยไปเกียร์2เนี่ยคุณจะเลื่อนมาอีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับของคอเกียร์ของอีกคอลัมน์หนึ่งเลย ดีไซน์อย่างนี้เนี่ยผมมั่นใจเลยว่าคุณจะไม่เห็นในรถยี่ห้ออื่น นอกจาก Jaguar อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็อย่างที่ผมรีวิวรถเจ้า BMW 320d E90 ไปนะครับในครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็บอกว่ารถ BMW เนี่ยมันมีไอแถบแดงกับฟ้านะครับที่เอาไว้ปล่อยลมร้อนลมเย็นออกมา รถ Jaguar คันนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยผมก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าทำไมมันถึงต้องปล่อยลมร้อนกับลมเย็นมาด้วยทำไมคุณไม่ปรับอุณหภูมิเอานะครับเพื่อจะรับลมร้อนหรือลมเย็น ถ้าเพื่อนๆรู้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถ ใส่มาในคอมเมนต์ได้นะครับ ให้ผมเข้าใจด้วย เพราะผมไม่เข้าใจจริงๆ แล้วก็อีกหนึ่งข้อเสียเนี่ยที่ผมเจอในรถ Jaguar XJ คันนี้เลยนะครับ แม้ว่ารถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถ Luxury Sedan เนี่ย ที่มา compete กับ S-Class หรือว่า Series 7 เนี่ย แต่รถคันนี้เนี่ย ไม่มีที่วางแก้วน้ำเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นข้างประตูคอนโซลตรงกลาง หรือว่าที่นั่งคนข้างหลังเนี่ย คุณไม่สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับ ซึ่งผมว่ามันแปลกตรงที่ว่ารถคันนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็นเจ้าของโดยบริษัท Ford Motor ใช่ไหมครับ Ford Motor เนี่ยเป็นบริษัทของอเมริกานะครับ ซึ่งคนอเมริกาเนี่ยเขากินน้ำกันในรถเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อย่างคุณสังเกตได้เลยว่ารถอเมริกันเนี่ย จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับ แต่ว่ารถ Jaguar คันนี้เนี่ย เขาไม่ได้ออกแบบที่วางแก้วน้ำมาให้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นรถอังกฤษเนี่ยรถที่มาจากยุโรปเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขาให้ทุกคนมาเลยก็คือ ที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ซึ่งมันอันใหญ่มาก แล้วก็มันกิน space ไปหมดเลยนะครับ ผมคิดว่าถ้าเขาทำที่เขี่ยบุหรี่ให้มันเล็กกว่านี้เนี่ยเขาสามารถใส่ที่วางแก้วน้ำได้แน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ฝั่งคนขับของเจ้า Jaguar XJ คันนี้กันบ้างนะครับ ซึ่งคนขับเนี่ย ผมว่าเบาะเขาเนี่ยนั่งสบายเลยนะครับ เป็นเบาะที่ปรับทิศทางได้เนี่ย ผมไปอ่านมานี่คือ 10 ทิศทางเลยนะครับ ก็คือสามารถปรับปีกได้ แล้วก็ปรับขึ้นลงอะไรเงี้ยครับ ได้ 10 ทิศทางนะครับ ซึ่งผมว่าในปี 90 เนี่ย มันคงเป็นฟีเจอร์ที่หรูหรามากๆนะครับ แล้วก็เบาะเนี่ยมี Memory Seat ได้ถึง 3 ที่นั่งเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่รถคันนี้ไม่มีนะครับ ก็คือกระจกพับไฟฟ้านะครับ แล้วก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ผมชอบมากๆสำหรับรถ Jaguar คันนี้เนี่ยก็คือ เวลาคุณถอดกุญแจออกเนี่ย พวงมาลัยเนี่ยแล้วก็เบาะเนี่ยจะเลื่อนออกไปหมดเลยนะครับทำให้การเข้าออกรถเนี่ยเป็นไปได้ง่ายมากนะครับ ซึ่งผมไม่ทราบว่า Benz 140 ในปีนั้นเนี่ยหรือว่า BM Series 7เนี่ย มีฟังก์ชันนี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมชอบมากๆ เพราะว่ามันดูเป็นฟังก์ชันที่ ล้ำหน้านะครับ ล้ำสมัยมากๆ อย่างหนึ่งที่ผมว่าผมชอบมากๆนะครับแล้วให้ความรู้สึกที่มันหรูหรามากๆเหมือนคุณอยู่ในรถ Jaguar เนี่ยก็คือ ตัวเกจของเขาเนี่ยยังเป็นลายไม้อยู่ข้างในเลยนะครับ คุณลองสังเกตว่ารถรุ่นอื่นเนี่ยเวลาเขาทำตัวเกจวัดความเร็วเนี่ย เขาจะไม่สนใจขนาดว่าจะเอาลายไม้เนี่ยไปแปะนะครับข้างใน คราวนี้เนี่ย สิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ สำหรับด้านคนขับเนี่ยก็คือ การดีไซน์ของ การ control ทุกอย่างเนี่ย ส่วนตัวผมไม่ชอบมากๆนะครับ ซึ่งเวลาคุณเปิดไฟเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมีกล่อง เหมือน control เนี่ยอยู่ทางซ้ายใช่ไหมครับ ซึ่ง control ทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม control เกี่ยวกับไฟทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟหรี่ไฟหน้า ไฟตัดหมอกหน้าตัดหมอกหลังนะครับ แล้วก็ที่เปิดฝากระโปรงท้ายนะครับ ผมขำเนี่ยเพราะว่าถ้าเวลาคุณขับเนี่ยมันมองยากอยู่แล้วนะครับ เวลาขับ ถ้าคุณรีบๆเปิดไฟเนี่ย คุณอาจจะไปกดโดนไอ้ปุ่มเปิดฝากระโปรงท้ายได้นะครับ ซึ่งมันเป็นดีไซน์ที่อันตรายมากๆนะครับ และคอลัมน์ทางด้านขวาของเจ้า Jaguar XJ เนี่ย ก็คือการ control Cruise Control นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาเป็นรถอังกฤษนะครับเขาเลยเรียกการ operate เนี่ยว่า speed control นะครับ ซึ่งเวลาคุณใช้งานเนี่ยมันก็แปลกจากรถทั่วไปมากๆนะครับ เพราะรถทั่วไปเนี่ยจะเป็นการกดปุ่มใช่ไหมครับ กดปุ่มเปิด กดปุ่มปิด กดปุ่มตั้ง speed อะไรเงี้ยครับ แต่ว่า Jaguar เนี่ยเขาจะให้มาเป็นตัวเลื่อนอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ insert ให้ดู ซึ่งคุณเลื่อนเนี่ย1 step เพื่อที่ว่าจะเปิดนะครับ แล้วพอคุณขับไปได้ถึงกิโลที่คุณต้องการแล้วล่ะ คุณก็กดเซตนะครับตรงนี้นะครับ มันจะมีปุ่มเซตอยู่ แต่ว่าเมื่อคุณต้องการจะปิดเนี่ยก็คือคุณเลื่อนกลับขึ้นไปนะครับ แต่ว่ามันจะมีคำว่า resume อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาคุณจะ resume เนี่ยก็คือ เมื่อคุณติดไฟแดงหรือว่ารถคันข้างหน้าเบรกเนี่ยแล้ว cruise control มันหลุดใช่ไหมครับ คุณก็ดันขึ้นมา1 step เนี่ยเพื่อทำการกลับไปที่ speed เดิมนะครับ การ operate เนี่ย ถ้า คนใช้ไม่เป็นเนี่ยทำยากนะครับ มันค่อนข้างที่จะ สับสนวุ่นวายเลยนะครับในการใช้ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ผมว่ารถคันนี้เนี่ย ดีไซน์ได้แบบว่าล้ำหน้ามากๆนะครับ แล้วก็ผมชอบมากเนี่ยก็คือ ที่เก็บแว่นกันแดดนะครับ คุณสังเกตได้ว่าไอ้ข้างบนเนี่ยจะมีที่เก็บแว่นกันแดดนะครับ ก็สามารถเก็บแว่นกันแดดหรือว่าแว่นขับรถได้นะครับ ซึ่งรถบางคันเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีเลยนะครับไอ้ที่เก็บช่องตรงนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่รถคันนี้นะครับเป็นรถ Jaguar อย่างที่ผมบอกนะครับ ความ reliable ของรถคันนี้เนี่ยแย่มากๆนะครับ ความมีปัญหาส่วนใหญ่ที่รถคันนี้มีเนี่ยก็คือ quality build ต่างๆ นานาของเขานะครับ อย่างเช่นว่า ไออิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ข้างบนวิทยุเนี่ยที่คุณปรับความสูงของไฟหรือว่ากด Central Lock หรือว่ากดตัวไฟฉุกเฉินเนี่ย มันเสียนะครับ มันไม่ได้เสียแค่รถผมนะครับ ผมไปดูมาในกระทู้ Jaguar ต่างประเทศเนี่ย รถ Jaguar เกือบทุกคันนะครับรุ่นนี้เนี่ย ไอจอนี้มันเสียหมดนะครับ รถคันนี้เนี่ยแค่ 20 ปีเองนะครับ ผมเชื่อเลยว่า Toyota Corolla เนี่ยที่ 20-30 ปีแล้วเนี่ย ไอนาฬิกาเนี่ยมันต้องใช้ได้อยู่แน่นอนนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาอยู่ด้านท้ายของ รถ Jaguar XJ คันนี้นะครับ ซึ่งด้านท้ายของรถคันนี้เนี่ยผม ว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่พิเศษมากๆนะครับ เพราะว่าคนที่ซื้อรถในระดับนี้มาเนี่ยคงไม่ขับเองแล้วนะครับ คงจะมีคนขับรถให้นะครับผม อย่างแรกเลยเนี่ยที่คุณสังเกตได้เลยก็คือพื้นที่ของรถคันนี้เนี่ย กว้างมากนะครับด้านหลัง อันนี้คือตำแหน่งที่ผมนั่งขับปัจจุบันนะครับ ผมส่วนสูงเนี่ยอยู่ที่ 175 นะครับ คุณเห็นเลยว่าพื้นที่ขาเนี่ย เยอะนะครับ เหลือเฟือนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ แย่เนี่ยก็คือพื้นที่หัวนะครับ สิ่งที่มันแย่เนี่ยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าการดีไซน์ของรถคันนี้เนี่ย มันหลังคามัน slope ใช่ไหมครับให้ความรู้สึกสปอร์ตหรูหราเนี่ย แต่มันก็ทำร้ายพื้นที่หัวของรถคันนี้เช่นเดียวกันนะครับ พื้นที่หัวของรถคันนี้เนี่ยเหลือน้อยนะครับ คือถ้าผมนั่งตรงๆเนี่ยหัวติดเลยนะครับ อย่างที่คุณเห็น แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยที่แย่เนี่ยก็คือ กระจกของรถคันนี้เนี่ย มันลงไม่สุดนะครับ มันลงมาประมาณ1/4ของกระจกนะครับ คุณลองคิดภาพว่าคนที่ซื้อรถระดับนี้เนี่ยต้องเป็น CEO หรือว่านายกของประเทศหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งบางทีเนี่ยคุณขับรถผ่านราษฎรหรือประชาชนเนี่ย คุณก็อยากจะออกมาโบกมือทักทายใช่ไหมครับ แต่ว่าน่าเสียดายนะครับที่คุณทำไม่ได้นะครับในรถคันนี้ เพราะว่ากระจกมันลง น้อยกว่าครึ่งนิดเดียวนะครับ เขาก็จะเห็นหน้าคุณแค่นี้นะครับ <laughs> แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่ความหรูหราเนี่ยของรถยุโรปในปีนั้นเนี่ยต้องมีนะครับ ก็คือที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ที่เขี่ยบุหรี่ของรถคันนี้เนี่ย มีหลายจุดมากนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกข้างหน้าเนี่ยใหญ่มากนะครับ คุณสามารถเขี่ยบุหรี่ได้หลายซองเลยนะผมว่า แล้วก็ ข้างหลังเนี่ยก็มีคนละจุดนะครับ ก็คือคนนั่งหลัง2คนนะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่คนนั่งตรงกลางเนี่ยไม่มีโอกาสจะได้เขี่ยบุหรี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งอย่างที่เขาทำมาได้แย่เนี่ยก็คือ ที่จุดบุหรี่เนี่ยมีแค่อันเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยผู้โดยสาร2คนเนี่ยก็ต้องแย่งกันว่าใครจะจุดบุหรี่ก่อนหลังนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมว่ารถคันนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ก็คือด้านฝั่งคนขับเนี่ยมันมีฟีเจอร์ที่มันน่าสนใจมากๆนะครับ นั่นก็คือ คุณสามารถเลื่อนเบาะคนนั่งด้านหน้าได้นะครับ เพื่อเอาพื้นที่ขาเพิ่มนะครับ ฟีเจอร์นี้เนี่ยอาจจะดูไม่น่าแปลกใจนะครับในปัจจุบัน เพราะว่า รถ Benz S-Class หรือว่า BM Series 7 เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยสามารถทำได้แล้วนะครับ แต่ว่า Jaguar ในปี 94 เนี่ยสามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่ง Jaguar เนี่ยเขามาก่อนเพื่อนเลยนะครับ คุณกดปุ่มเนี่ยเพื่อจะเลื่อนเบาะข้างหน้าของคุณนะครับ ที่ไม่ว่าจะมีผู้โดยสารหรือไม่มีก็ได้นะครับ เพื่อคุณต้องการพื้นที่ขาที่สูงที่สุดนะครับ คุณไม่ต้องไปแคร์ว่าคนข้างหน้าคิดยังไงนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับหน้ารถ Jaguar คันนี้กันบ้างนะครับ หนึ่งฟีเจอร์ที่มันน่าสนใจมากๆเนี่ย นอกจากฝากระโปรงแล้วเนี่ย ก็คือหัวเสือตรงนี้นะครับ ไอตัวเสือกระโดดตรงนี้เนี่ย หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับ แต่ว่ามันสามารถหมุนได้นะครับ อย่างนี้นะครับ มันไม่ได้ fix นะครับ มันเหมือนตารถเบนซ์เลยนะครับ ซึ่งเหตุผลที่ว่ามันหมุนได้เนี่ยก็คือตามกฎหมายของต่างประเทศเนี่ย รถที่มันมีไอ้ hood ornament เนี่ยหรือว่าไอ้ที่มันออกมาจากตัวถังอย่างเงี้ยนะครับ มันจะต้องขยับได้นะครับ อย่างนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเมื่อคุณชนไปแล้วเนี่ย ไอ้ตัวพวกนี้เนี่ยมันจะไม่ทำความเสียหายให้กับคนที่โดนชนนะอย่างเช่นว่าแทงเข้าไปหรือว่าอะไรอย่างนี้ ด้วยความที่ว่ามันแข็งใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งฟีเจอร์ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบนะว่ามันหมุนได้ แล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กับเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ วิธีเปิดเครื่องยนต์เนี่ยคุณสามารถทำได้โดยการดึงแถบข้างล่างนะครับ ที่อยู่ตรงทางฝั่งคนขับนะครับ ก็พอคุณดึงเสร็จแล้วนะครับ คุณก็จะสังเกตว่าฝากระโปรงเนี่ยมันเด้งออกมาทางด้านหลังนะครับ ไม่ใช่ด้านหน้านะครับ เพราะรถคันนี้เนี่ยตัว hinge ของเขาเนี่ยมันอยู่ทางด้านหน้านะครับ ซึ่งเวลาคุณเปิดเนี่ยคุณก็ยกขึ้นนะครับ แบบนี้เลย นี่คือวิธีการเปิดนะครับ ซึ่งมันก็จะแปลกตาจากรถรุ่นใหม่ๆไปเยอะนะครับเมื่อทีนี้นะครับ คุณก็จะเห็นเครื่องยนต์ขนาด 4 ลิตร 6 สูบเรียงของ Jaguar คันนี้นะครับ แรงม้าที่เครื่องยนต์คันนี้ให้เนี่ยก็คือ 241 แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 350 นะครับนิวตันมิเตอร์นะครับ ซึ่งก็โอเคนะครับ ผมว่ามันไม่ได้แรงหรือว่าไม่ได้ช้าจนเกินไปนะครับสำหรับรถในไซส์นี้นะครับ แต่ว่าความแรงเนี่ยไม่ใช่คำตอบนะครับสำหรับรถประเภทนี้แล้ว แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเนี่ยที่รถคันนี้น่าสนใจเนี่ยก็คือด้านนู้นของฝั่งของฝากระโปรงเนี่ยคุณสามารถเปิดขึ้นได้นะครับ แล้วข้างในเนี่ยจะมีกล่องเครื่องมือมากมายเลยนะครับ ซึ่งผมว่ามันเป็นฟีเจอร์แล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งในกล่องนั้นเนี่ยคุณสามารถเจออุปกรณ์ได้หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นประแจไขควง หรืออะไรต่างๆนานาที่คุณจำเป็นต้องใช้นะครับ เมื่อรถคันนี้เนี่ยพังบนท้องถนนนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งเนี่ยที่ผมลืมพูดถึงไปเลยนะครับ ก็คือไม้ปัดน้ำฝนของรถคันนี้เนี่ยมีก้านเดียวนะครับ เหมือนกับเจ้า 124 เลยไม่มีผิดนะครับ แต่ว่าหลายๆคนก็คอมเมนต์มานะครับว่าไอ้ด้านเดียวเนี่ยมันปัดได้หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวที่ผมใช้งานแล้วก็ผมนั่งเนี่ย ผมว่ามันก็พอไหวอยู่นะครับ แต่ว่าถ้ามันตกหนักมากๆเนี่ย ผมว่ามันก็คงไม่รอดเหมือนกันนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิวเจ้า Jaguar XJ คันนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยก็ขอให้เพื่อนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำวิดีโอต่อไปด้วยนะครับ ตอนนี้ใกล้จะถึง 1,000 ซับแล้วขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ ที่มาติดตามผมนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมทำรถอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับ ถ้าผมหาได้เนี่ย หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมไปรีวิวรถเพื่อนๆเนี่ย ผมก็จะพยายามนะครับ แต่ช่วงนี้โควิดก็ไม่ค่อยอยากไปไหนนะครับ สุดท้ายเนี่ยก็ขอบคุณที่รับดูจนจบนะครับ สวัสดีครับผม